สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับช่องร้านรถไถทองคำนะครับท่านผู้ชม ให้เจเจ้าของช่องเขาถ่ายลง เขาไม่ค่อยอยากจะถ่ายลงเลยอ่ะเออ ไม่เป็นไรก็คนเดียวกันนะครับ อ่าผมเองนะ บางคนทักมาว่า พี่ร้านเจ้าของไอ้ร้านรถไถทองคำมันมัน มันเจ้าของคนเดียวกับ คนโคกรถไถทองคำหรือเปล่านะครับ ก็บางทีผมก็เข้าไปตอบบางทีเจ๊เขาก็ตอบนะครับท่านผู้ชมประมาณนั้น อืม แต่ว่า บางคนก็กลัวนะว่าไม่ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าบางคนก็โทรมาก็โทรมาก็ได้นะครับ นะแล้วมีของเข้ามาใหม่ มีท่อ มือสองของยันมานะครับร้อยยี่ เอ่อร้อยห้าร้อยสิบร้อยยี่อ่ะที่ที่ว่าไม่ใช่สี่รูนะครับ ใส่ได้นะครับต่อปลายได้นะครับ ปลายได้สี ของ เจ ท่อซิ่งนะครับ สวยนะ ใช้ได้สภาพดีนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ดามไม่หัก ในงานเขาก็โอเคเลยนะท่านผู้ชม เติมลวดมาหนานะแน่นตึบ พัน สามห้าสิบมาขายไม่แพง <laughs> จะขายแพงกว่านี้ไม่ไหวแล้วมาแพง ภาษาภาษีอ่าบางโคนนะครับท่านผู้ชม มีขายด้วยนะครับ นี่นี่นี่ ไม่แตกไม่ร้าว ไม่ลอกไม่ดำ จำนำไม่ได้นะครับ เอ้ยอันนั้นมันทอง <laughs> อันนั้น อ่านี่นะครับ อ่าพันห้านะครับ บางโคน ไม่รวมส่งนะครับ มาเอาเองนะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ พันห้า ใช้ได้เลย นี่นะครับใช้ได้ทุกรุ่นนะครับ เผื่อใครอยากได้ของใหม่ก็มีนะท่านผู้ชมนี่นะครับ โคนห่อเรือนะครับ จี ที เค อ่ามีทุกสีนะครับสองสี่ สองสี่สิบหก มีทุกสีนะครับ เข้ามาใหม่ๆนะครับสดๆร้อนๆสามพันห้านะครับ ค่าส่งสามร้อยนะครับ ชุดขาพันห้านะครับผม อ่า มีขานะครับเอออันนี้ลูกเตะไม่เกี่ยวกันนะครับ อืม บังโคดไอ้ไอ้หลังคา หลังคา จี ที เค เหมือนกันครับเหนียว นี่นะครับใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ผมใส่ไทยประดิษฐ์เนาะสามพันนะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบวิน มูเลคัต นี่นะครับเก้าสองร่องนะแปดสามร่องนะครับ มีอยู่ประมาณสิบหกสิบเจ็ดใบนะครับเยอะมาก พัน พันหกนะเก้าพันเจ็ดนะครับ เลือกเอาเลยอยากได้อะไรนะครับ ของมือสองของใหม่ อันนี้ตัวขยายฐานล้อ กำลังตัด ตัดอยู่นะครับใจเย็นนะครับคนที่รอคิวอยู่ อันนี้เสร็จแล้วอันนี้ห้านิ้ว รอยเชื่อมนะครับ แต่ยังไม่ได้เจาะรูนะครับมัน รอยกลึงก็เนียนๆนะครับนี่นะ เช อันนี้เป็นล้อพายกำลังขึ้นอยู่ อันนี้วงยี่สิบเจ็ด ถ้าเกิดว่ามัน มันโบกหรือมันแกว่งไงก็นี่ดูหน้าคนทำไว้ เช็คเช็คก่อน โอเคแล้วค่อยเอานะ ถ้าไม่โอเคก็อันนั้น นี่เราพายนะครับรุ่นสี่สิบ เราเชื่อมแกนะครับ อันนี้ล้อวงยี่สิบแปด ใบหกอันนี้สิบสี่ใบไปลพบุรีนะครับ สี่ใบอืม อันนี้ ใบพายนะครับ รุ่นสี่สิบนะครับ อันนี้ใบล้อ ยังไม่ได้แต่งนะครับ แต่งยังวะเนี่ย ใช้แก๊สนะครับตัดเอาเลย
ไฟดับ
ไฟดับ อันนี้เมื่อย
ปักมือเหลือมือ นี่
นี่ตัวดามนะครับ แยกขายนะ เผื่อใครอยากได้นะครับ ห้าบาทสิบบาท อันนี้บูท นี่บูทนะครับ มีผมก็จะแถมริมมาให้นะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อใส่เนาะ เพราะว่าริมบางทีซื้อตามตลาดมาบาง เพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมเซาะร่องไว้ขนาดไหนนะครับผมก็เลยเอาริมมาให้ได้เลยแล้วก็ใส่โมเลได้เลยนะครับ อันนี้สี่เจ็ด สี่เจ็ดนะครับ งานรอใหม่ยัง ยังไม่มีนะครับ โอเคนะ ท่านผู้ชม สนใจก็ ทักเข้ามานะครับหรือโทรเข้ามาก็ได้บังโคลนนะครับกระท่อซิ่ง มือสองนะครับ เผื่อคนที่ไม่ชอบของใหม่นะครับลอง เข้ามาดูได้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะว่าประหยัด อันนั้นสามพันห้าอันนี้พันห้านะครับก็เลือกเอาประหยัดก็สองพันนะครับกันโคลนได้เหมือนกันนะครับ ท่อก็ถ้าเป็นได้สีตัวนี้ก็ สองพันกว่าน่าจะประมาณสองพัน สองพันสอง สองพันสามนะครับ อันนี้ก็ พันกว่าบาทประหยัด เป็นพันเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผมตามนั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ